สวัสดีค่ะทุกคน มา วันนี้เราจะมารดน้ำผักกันเด้อค่ะ เรามีบัวแล้วเนาะพี่น้องค่ะ น้ำเขาก็มีแล้ว น้ำเขาเอามาจากข้างบนเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เราเอามาจากคอนโดเนาะ เรากรอกลงมานะคะ เอา แสงคือเป็นมืดๆจังซี่ล่ะทุกคน ทำไมแสงเป็นมืดๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ มาค่ะ เราจะเริ่มรดน้ำกันเลยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ย อันนี้ก็ พี่น้อง หัวอันนี้หมุนไม่ดีมั้งคะทุกคน หมุนหัวบ่ดีมั้งคะ มันเลยย่อย <laughs> ย่อยย่างออกพี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งผักชีหอม ปลูกไว้รอบที่ 3 ค่ะ ปลูกไว้สองรอบ หอยทากกินหมดเลยทุกคน มาปลูกอีกรอบที่ 3 บ่รู้ว่าสิเหลือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสิจ่งไว้ให้เฮากินนำบ่ เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะใส่ปุ๋ยก่อน ต้นมะเขือเทศด้วยค่ะ แยกออกพี่น้อง แยกออกจากอันกระถางเนี่ยค่ะ กระถางผักชีหอมเนาะ แยกออก ทุกคนแยกออกจากนี่เด้อค่ะ ปลูกสามรอบแล้วหมู่เจ้าพี่น้อง หอยทากลาวก็เก่งเก่ง ลาวกินจนเบิด ข้อยละงึดหลาย เที่ยวที่ 3 นี่ รอบที่ 3 นี่คือเมล็ดพันธุ์หมดแล้วเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ รอบที่ 3 เมล็ดพันธุ์หมดแล้วเด้อค่ะ ไม่เหลือแล้วเนาะ จังซี่แน่ ฝุ่นพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วทุกคนค่ะ หอยทากมันเข้าไปอยู่ในบัว หอยทากเข้าไปอยู่ในบัว หมู่เจ้าพี่น้อง เข้าไปได้จั่งใดมาเก่งแท้ <laughs> เข้าไปอยู่ในบัวแล้วทีนี้ตะกอนเนาะ ขี้ฝุ่นเนาะค่ะ มันก็เลยเข้าไปอุดหัวบัว มันเฮ็ดให้บัวหดน้ำบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดให้บัวหดน้ำบ่ได้ ทุกคนคะ สิบอกว่าผักอะไรนะคะ โหระพาเด้อค่ะ โหระพากลุ่มนี้นี่งามหลายพระเจ้าพี่น้อง งาม เอาลงมาจากบนคอนโดเด้อค่ะ แล้วฝั่งทางนี้พี่น้องค่ะ ฝั่งทางนี้มา เดี๋ยวจะพาเอาไปสู่เบิ่ง นี่ นี่พี่น้อง ฝั่งทางนี้นี่ เพิ่งจะปลูกแล้วค่ะ เพิ่งจะแยกออกเนาะ เพราะว่ามันมี เราเพาะเบี้ยน้อยไหมคะทุกคน เพาะเบี้ยน้อยก็เลยเอาเบี้ยน้อยมาปลูกบาดที่นี่ แต่ว่าก็บ่ได้แพงเด้อค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าคนจะมาเด็ดยอดออกเนาะ เพราะว่าน้องเขากำลังเจริญเติบโตแหมทุกคน รอให้น้องใหญ่ก่อนก็บ่เอาพุ้นน่ะ ป่าข้างหลังพุ้นพี่น้อง ป่าข้างหลังพุ้นงามคัก เพิ่นบ่ไปเด็ด เพิ่นมาเด็ดกลุ่มนี้ก่อนเนาะ ผักเอามาไว้ ผักเอามาไว้ข้างล่าง บางผักก็ตายเนาะพี่น้องค่ะ บางผักก็ตาย บางผักก็ไม่ตายนะคะ ทุกคนค่ะ เนาะ สิเฮ็ดอัน จะรื้อตรงนี้เนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นอีหยังไว้เนาะค่ะ จะไปซื้อดินเด้อค่ะทุกคนค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกเนาะ สิไปซื้อดินแล้วสิเอาผักมาลงหม่องนี้เด้อค่ะ แต่ยังบ่รู้เด้อพี่น้องค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นผักอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าสิบอกว่าปลูกโหระพาหม่องนี้งามหลายเด้อพี่น้องเด้อ งามแฮง แต่ว่าน้องถืกเด็ดหมดทุกยอดเอาโลด น้องโดนเด็ดหมดทุกยอดเลยนะคะทุกคน น้องเพิ่งแตกเนาะ ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่ว่าอันนู้นอ่ะ อันข้างหลังเฮาพุ้นน่ะพี่น้อง มันแก่แล้ว อยากให้เพิ่นไปเด็ดอันพุ้นก่อน เพราะว่าอันนี้เฮาเพิ่งปลูกเนาะ อยากให้น้องงามก่อนนะคะ ไว้ชีวิต ไว้ชีวิตน้องหน่อย <laughs> บ๊ายบายแล้วค่ะพี่น้อง หดผักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปหาซื้อดินก่อนเด้อจ้า